สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oma Thai Channel นะคะ วันนี้จะมาเล่าเป็นอุทาหรณ์กับเอ่อน้องๆพี่ๆหลายๆคนและพี่ๆพี่ๆนะนะป้าๆยายๆทั้งหลายให้ฟัง อันนี้เป็นสาวใหญ่สายฝอ คือเขาเล่าให้ฟังนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย คือตัวเขาเองเขายังตัดสินใจไม่ถูกว่าใช่หรือไม่ แต่สำหรับพี่พี่คิดว่าใช่ น้องๆมาช่วยกันฟังและช่วยกันตัดสินใจ เออพี่คนนี้แกอายุหกสิบกว่า ก็ประมาณหกสิบสอง หกสิบสามประมาณนี้ ก็อยากจะมาเดินสายฝอ เพราะว่าแกก็มีหนี้มีสินเยอะนะ แล้วก็เห็นเอ่อสายฝอหลายๆคนที่อายุหกสิบกว่า เข้ามาเดินสายฝอ แล้วก็เจอผู้ชายฝรั่งที่รักจริง และแต่งงานไปอยู่ต่างประเทศ ก็มีหลายคน ซึ่งเพื่อนๆแกก็คือหนึ่งในนั้น แต่ตัวแกเองอ่ะ แกมาเล่าให้ฟังว่าตอนเนี้ย แกได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง เป็นชาวอเมริกา แล้วก็ทำงานดี โปรไฟล์ดีมาก ทำงานเกี่ยวกับ เอ่อ เกี่ยวกับสายการบิน แต่ไม่ได้บินมาทางประเทศทางเอเชีย แต่บินไปทาง เอ่อ ทางสหรัฐอเมริกา ทางแถบอเมริกา แถบยุโรปเท่านั้น ทางอาเซียไม่ได้มา แกบอกว่าฝรั่งคนนี้เขาใกล้จะเกษียณ แล้วก็ติดต่อกับพี่เขา ติดต่อไปติดต่อมาก็ เอ่อ ฝรั่งคนนี้ คือเขาก็เปิดวิดีโอ วิดีโอคอลคุย ฝรั่งก็หล่อมาก เป็น เอ่อ นักบิน นะ เป็นนักบินที่บินไปตรงนู้นบินไปตรงนี้ ก็บินไปทั่ว แต่นี้แกก็ภูมิใจมาก แกก็บอกพี่ป้าภูมิใจมากหนูว่าป้าได้ เอ่อ ได้แฟนหล่อขนาดนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเพื่อนป้าเนี่ยหลายๆคนเขาก็ได้แต่งงานไปกับฝรั่งหลายคนแล้ว เมื่อปีที่แล้วก็แต่งไปหนึ่งคน ก็อายุหกสิบกว่าเช่นกัน ฉะนั้นอย่าบอกว่าหกสิบกว่าหาแฟนไม่ได้ อย่าไปหาเลยอยู่กับลูกกับหลานไปเถอะ บางครั้งลูกหลานเขาก็มีภาระของเขา เขาก็ไม่มีเวลาที่จะมาใส่ใจเรา ถ้าเราไม่มีเงิน ฉะนั้นก็อยากใช้ชีวิตบั้นปลายกับฝรั่งอย่างมีความสุข ก็ฝรั่งคนเนี้ยก็กำลังจะใกล้เกษียณ อายุก็ ก็หกสิบอัพแล้วเหมือนกัน รุ่นราวคราวเดียวกัน ก็คุยวิดีโอคอลคุยกันอะไรกัน ถูกอกถูกใจกัน ฝรั่งก็ไม่เคยขออะไร ไม่เคยขอว่า เอ้ย ส่งเงินมาสิ โอนเงินมาสิ ฉันจะส่งของขวัญให้เธอ แต่เธอต้องส่งเงินให้ฉัน ไม่เคย ก็ติดต่อกันมาได้เกือบหนึ่งปี เนี่ย ฝรั่งก็ส่งรูปมาอยู่สนามบินนั่น อยู่สนามบินนี่ อยู่อันนู่น อยู่อันนี้ แต่งชุดเครื่องแบบหล่อเก๋มาเชยโชว์ตลอด ซึ่งเพื่อนก็บอกว่าระวังเป็นพวกสแกมเมอร์นะ ซึ่งแกก็บอกว่าแกไม่เชื่อเพราะว่าสามารถคุยกันได้ โทรวิดีโอคอลไปเมื่อไหร่ ก็คุยได้ตลอด เปิดหน้าคุยได้ตลอด คือไม่ได้ว่า อุ๊ย เห็นหน้าไม่ได้ วิดีโอคอลคุยไม่ได้ คือเห็นตลอดเลย แล้วคราวนี้แกบอกว่า แฟนเขาใกล้จะเกษียณแล้ว จริง แฟนเขาบอกว่า เออ อยากให้เขาเนี่ยเดินทางไปอเมริกา คืออาจจะเดินทางไป ไปเที่ยวก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เออ แล้วค่อยตัดสินใจว่าเราจะแต่งงานกันไหม หรือเราจะ เออ เป็นแค่เพื่อนกันเฉยๆ หรือว่าเราแต่งงานกันแล้วเราจะอยู่อเมริกา หรือเราแต่งงานกันแล้วเราจะย้ายไปอยู่ประเทศไทยกันดี ซึ่ง ก่อนที่เขาจะมาประเทศไทย เขาไม่เคยมาประเทศไทยเลย เป็นฝรั่งที่ innocent มาก ไม่เคยมาประเทศไทยเลย เขาบอกว่าเป็นฝรั่งที่ไม่เคยมาทางเอเชียเลย เขาจะเที่ยวอยู่ในอันนู้นเพราะงานเขาเยอะอยู่แล้ว ก็ เอ่อ บินไปประเทศไหนก็เที่ยวประเทศนั้นประมาณนี้ คราวนี้ถึงคราวที่เขาใกล้จะเกษียณ เขาก็บอก บอกกับพี่คนเนี้ย บอกว่า เออ เธออยากมาเที่ยวประเทศฉันไหม ป้าเขา พี่คนนี้เขาเลยบอกว่า เออ อยากไปดูเหมือนกัน เขาก็บอกว่า เออ เขาสามารถ support ได้นะ แต่ เธอต้องซื้อตั๋วเครื่องบินเอง และต้องออกเงินการันตีเอง เพราะว่าเขา ถ้าเขาการันตีปุ๊บเนี่ย มันจะเหมือนเป็นการที่ว่า เออ เขา ใช้เส้นใช้สายที่จะเอาพี่เขามา ที่อเมริกา นี่พี่เขาเล่าแบบนี้นะ เขาอธิบาย คือเขาเข้าใจกันน่ะ แต่เราอะไม่เข้าใจ เขาอะเข้าใจกัน พี่คนนี้กับฝรั่งเข้าใจกัน ไม่ว่าฝรั่งอธิบายยังไง พี่เขาเข้าใจหมด เขาก็เลยบอกว่าให้พี่เขาเนี่ย โอนเงินค่าตั๋วเครื่องบินให้เขา แล้วก็โอนเงินค่าการันตีให้เขา แล้วพอพี่ไปถึงประเทศอเมริกา เขาจะมารับพี่ที่สนามบิน แล้วเออเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พี่เขาโอนไปเนี่ย ค่าทั้งค่าตั๋วค่าเครื่องบินค่าการันตีตัวเองเนี่ย ที่ว่าเออไปอยู่ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น สามสี่ อาทิตย์เนี่ยจะต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ย ก็ เขาจะ คืนให้ทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์แถมจะให้เงินติดกระเป๋ากลับไปบ้านไปซ่อมบ้านซ่อมช่องเพื่อว่าเออครั้งนี้พี่เขาไปประเทศอเมริกาใช่ไหมหลังจากนี้แล้วประมาณอีก สามสี่ เดือนเขาจะบินมาประเทศไทยครั้งแรก แต่อยากเจอตัวพี่เขาก่อนเขาถึงจะให้เงินมาซ่อมบ้านซ่อมช่องให้มันแลดูดีพร้อมจะต้อนรับเขาประมาณนั้น แต่นี้พี่เขาก็เขียนมาหาเราว่าตอนนี้ พี่คิดว่าพี่กำลังจะเอาที่ไปจำนอง เพื่อจะ เอ่อส่งเงินค่าตั๋วเครื่องบินแล้วก็ค่าการันตีตัวเองไปให้เขาให้เขาเป็นคนทำแต่ว่าเขาทำให้ได้แต่ว่าใช้เงินเขาไม่ได้เพราะถ้าใช้เงินเขาปุ๊บเนี่ยเออเหมือนเหมือนเป็นการใช้เส้นใช้สายฝรั่งเขาอธิบายแบบนี้ซึ่งเราอะไม่เข้าใจแต่พี่เขาอะเข้าใจอืม เข้าใจมากนี่เราก็เลยถามมาแล้วเออพี่ได้คุยกับเพื่อนพี่ไหมที่เขาไปต่างประเทศกันที่เขาไปมีผัวฝรั่งกันน่ะเขามีชาติไหนกันแล้ว เขาเป็นแบบนี้ไหมเขาบอกว่าไม่ได้เป็นเพราะว่าผัวเพื่อผัวฝรั่งของเพื่อนๆที่เขาบินไปต่างประเทศไปอยู่ต่างประเทศกันเนี่ยอายุหกสิบกว่าเนี่ยรุ่นพวกเขาเนี่ยนะเขามีกลุ่มของเขานะที่ไปอ่ะ ไม่ได้ผัวรวย เท่าพี่เขา ปัญหาจึงเกิด แต่ว่า ปัญหาจึงเกิดแบบนี้ แต่ของพี่เขาเนี่ยคือฝรั่งรวยไง แต่ถ้าเกิดฝรั่งการันตีเราอะไรเราเนี่ย ถือเป็นการที่ว่าใช้เส้นใช้สาย เพราะเขาทำงานอยู่สายการบิน ฉะนั้น การใช้เส้นใช้สาย มันจะทำให้พี่เขาเหมือนกับว่าอาจจะไปหลอกผู้หญิงไทยมาขายหรืออะไรอย่างงี้ กฎหมายบ้านเขาจะเป็นอย่างงี้ พี่เขาบอก เออ แต่เราสำหรับเรานะ เราอยู่เมืองนอก ถึงเราไม่ได้อยู่อเมริกา เราอยู่เยอรมัน แต่เราก็คิดว่ามันไม่น่าจะใช่ แต่พี่เขาบอกว่า เขาอธิบายให้ฟังว่า เขาอธิบายมาแบบนี้ พี่กำลังจะไปขายที่ขายนา เราไม่ได้ขาย เอาไปจำนอง เพื่อว่า ส่งเงินไปให้เขา เมื่อส่งเงินให้เขาเสร็จ เขาการันตีเสร็จอะไรเสร็จ พอพี่บินไปแล้ว เขาจะคืนเงินก้อนนั้นมา แล้วเพิ่มเงินอีกก้อนหนึ่งเพื่อให้มา เอ่อ ซ่อมแซมบ้าน แล้วก็ เอ่อ เงินที่ เงินที่เขาคืนให้ก็จะ ตัวเองก็จะไปถ่ายที่ออกมา แล้วก็ เอ่อ มาซ่อมแซมบ้าน เพื่อหลังจากนั้น หก เดือน ฝรั่งก็จะบินมาหาเราที่ประเทศไทย คราวเนี้ย คำถาม เนี่ย คำถามทุกคน พี่ก็ถามว่า เอ่อ พี่ก็ไม่ได้เชื่อฝรั่งทั้งหมด พี่ไม่รู้ว่าพี่จะต้องโอนเงินไปเท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่ น้องช่วยบอกพี่หน่อยว่าต้องโอนเงินประมาณเท่าไหร่ ถึงจะพอการันตีตัวเอง และถึงจะพอค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับที่เราจะต้องโอน อันนี้เราไม่ได้ พี่เขาบอกเขาไม่ได้ฟังฝรั่งนะ ถ้าเขาอยากจะรู้จักพวกเรา อ่ะ น้องๆคนไหนที่อยู่ทางอเมริกา เล่าสิว่าค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับอะเท่าไหร่ แล้วเงินการันตีตัวเองอะเท่าไหร่ ป้าเขาอยากจะส่งไปเพื่อการันตีตัวเอง โดยใช้ชื่อผู้ชาย ซึ่งจริงๆอะเรื่องมันซับซ้อนเกินไปจริงๆ ถ้า ถ้าเป็นเราเราก็บอกว่าพี่ทำไมพี่ถึงไม่ให้เขาการันตีเราล่ะ การันตีเราเลย เขาบอกว่ามันไม่ได้ มันจะเป็นการเหมือนใช้เส้นใช้สาย เขาทำงานสายการบิน มันมีปัญหากับ เอ่อ อาชีพของเขา ถ้า เอ่อ เขาคิดว่า เอ่อ หลอกลวงเอาผู้หญิงไทยไปขายไปอะไรเงี้ย อาชีพของเขาจะ จะลำบาก อืม ประมาณนั้น เอ๊ะ คือฟังแล้วพี่เขาว่าเข้าใจฝรั่งคนนี้มาก แต่ที่เราไม่เข้าใจ เราคิดว่าพี่เขากำลังถูกหลอก ตอนนี้ฝรั่ง พี่เขายังไม่ได้ไปนะคะ เขาถามว่าพี่ควรจะส่งเงินไปเท่าไหร่ ถึงจะพอค่าตั๋วเครื่องบินและค่าการันตีตัวเอง ตอนนี้พี่ก็เลย เอ่อ ถามไปว่า เอ่อ พี่ พี่ไม่คิดว่าเขาเป็นสแกมเมอร์มั้งเหรอคะ ว่าเขาจะหลอกเราอะไรเงี้ย เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าพี่คุยเขากับเขาทุกวัน และพี่โทรไปเมื่อไหร่ เขาก็รับสาย แล้วทำงานสายการบินยังไงล่ะคะ ถ้าโทรไป เอ่อ แล้วรับสาย เอา พี่มาฟังเรื่องสแกมเมอร์ของคนอื่นเขา มาฟังพี่ๆน้องๆที่เขาอยู่ต่างประเทศกันว่า ถ้าเป็นแบบเนี้ย มันอยู่ในช่วง เอ่อ ในโหมดของสแกมเมอร์หรือไม่ ก็พี่มาฟังนะ พี่มาฟังคำตอบของน้องๆเขา แต่สำหรับหนู หนูคิดว่าเขาเป็นสแกมเมอร์ เขาหลอกลวงเงินพี่ พี่อย่าเพิ่งเอาที่ไปจำนอง พี่อย่าเพิ่งโอนเงินให้เขา ทำยังไงให้เขามาหาเราก่อน เราอย่าไปหาเขา พี่ไปหาเขาเนี่ย แล้วพี่ไปหาเขาในฐานะอะไร แล้วถ้าเกิดว่าส่งเงินไปแล้ว แล้วเขาไม่ มันไม่มีตั๋วเครื่องบิน ไม่มีการันตี ไม่มีวีซาอะไรอย่างที่เขาบอก แล้วเรา แล้วเงินเราอะ พี่มี เอางี้ เอ่อ ขอโทษนะ ไม่ได้แกล้งว่า พี่จะมีปัญญาหาเงินไปไถ่ที่เราคืนมาไหมล่ะ อืม เราต้องคิดถึงตรงนี้ก่อน สิ่งที่มีอยู่ตอนเนี้ยคือที่ดินของเรา มันอยู่ในมือเรา แต่ที่เขาบอกว่าให้โอนไปให้เขาก่อน แล้วเวลาเราบินกลับมา เขาจะคืนเงินอันนั้นทั้งหมดให้เรา แล้วก็ให้เงินแถมมาอีกหนึ่งก้อนเพื่อมาซ่อมแซมบ้าน เอ่อ ทำห้องทำอะไร พี่เงินตรงนั้นน่ะมันยังไม่ได้อยู่ในมือเราเลย มันอยู่ในอากาศ เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะได้จริงหรือเปล่า ไอ้เงินที่เราซื้อที่ส่งไปให้ซื้อตั๋วเครื่องบินการันตีตัวเองเนี่ย เราไม่รู้ว่าเขาจะการันตีให้เราจริงหรือเปล่า อย่าฟังคำฝรั่ง อย่าคิดว่าฝรั่งโกหกไม่เป็น เขาอาจจะไม่ใช่ฝรั่งก็ได้ เราต้อง เอ่อ มีสติ เดินสายฝอเราต้องมีสตินะ ถ้าอะไรที่แปลกๆเนี่ย ก็ขอบคุณพี่นะที่เข้ามาถาม เพราะว่าเดี๋ยวน้องๆเขาจะเข้ามาช่วยกันตอบว่า เอ่อ ควรจะยังไง หรือว่าใช่หรือไม่ใช่ แต่สำหรับหนู หนูคิดว่าเขาเป็นสแกมเมอร์ พี่อย่าส่งเงินไป อย่าไปฝันเงินในอากาศ ที่ดินอยู่ในมือเรา ตอนนี้ไม่ได้เป็นหนี้เป็นสิน ถ้าพี่ไปจำนองปุ๊บ พี่เป็นหนี้เป็นสินทันที โอนเงินไปให้เขา เขาจะคืนให้เราหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วถ้าเขาไม่คืนพี่จะทำอย่างไร จะทำอย่างไรต่อกับชีวิต แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่คืน เขา เอ่อ เขา เขาหลอกเรา แล้ว แล้วยังไงอะ เราจะหาเงินตรงไหนไป ไป ไปไถ่ที่ แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่หลอกเรา สมมุติว่าเป็นเรื่องจริงอย่างที่พี่หวัง หนูก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น อย่างที่พี่คิดน่ะ แต่หนูคิดว่ามันไม่น่าใช่ไง ถ้าเกิดว่าพี่โอนไปให้เขา แล้วเขาเอาพี่ไปจริงๆ แล้วถ้าเขาถึงนู่น แล้วเขาไม่คืนเงินให้ทั้งหมด แล้วเขาไม่ให้เงินติดกระเป๋ามา ซ่อมบ้านซ่อมช่อง จริงอย่างที่เขาว่า เราจะทำอย่างไร เราต้องคิดถึงข้อนี้ด้วยนะคะ ว่าปัญหาอันเนี้ยเราจะแก้ปัญหาอย่างไร ถ้าคิดหาทางแก้ปัญหาได้ก็เสี่ยง แต่ถ้าคิดหาทางแก้ปัญหาไม่ได้ เราต้องมองหลายๆมุมว่าถ้าเกิดเราถูกหลอกเราจะทำยังไง แล้วถ้าเกิดเราไปถึง สมมุติว่าไม่หลอก เราไปถึงแล้วเขาไม่ให้เงินเรามา เราจะทำยังไง แต่ถ้าเกิดเขาให้มาก็โชคดีไปไง ตรงนั้นน่ะเราไม่ต้องคิดถึงมาก คิดถึงแต่ว่าถ้าเขาไม่ให้เราจะทำอย่างไร เอาอย่างนี้ดีกว่า อ่ะ น้องๆคนไหนเข้ามาฟัง อย่าไปด่าไปว่าพี่เขาเนาะ เพราะเพื่อนๆพี่เขาก็แต่งงานไปกับต่างชาติหลายคนแล้ว อายุหกสิบกว่าเช่นกัน ตอนนี้พี่เขามาเจอฝรั่งคนนี้ก็คุยกันนานพอสมควร เขาก็เลยเกิดความรักใคร่กันทางออนไลน์อย่างเงี้ย แล้วตอนนี้ฝรั่งก็แกมีความรู้สึกว่าฝรั่งหล่อแล้วก็ทำงานดี แกก็คิดว่าแกได้ฝรั่งรวย แต่สำหรับเราเราคิดว่าไม่น่าจะใช่ น้องๆคิดว่าไงคะ ช่วยมาคอมเมนต์พี่เขาหน่อย เพราะพี่เขาก็บอกว่าเขาก็เจอฝรั่งคนนี้ครั้งแรก พอเจอปุ๊บเขาตัดคนอื่นออกหมดเลย เขาเข้าไปอยู่ใน เอ๊ะ ในเว็บหาคู่นะคะ เขาตัดคนอื่นออกหมดเลย เพราะว่าคนนี้ให้ความหวังเขาเยอะที่สุด แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คอมเมนต์ดีๆนะคะ ไม่ด่าไม่ว่ากัน เพราะว่าพี่เขาอะแค่อยากจะรู้ว่า เอ๊ะ พี่ควรจะแก้ปัญหาอย่างไร ตอนนี้ยังไม่ได้ส่งเงิน อย่าส่งค่ะ อย่าส่ง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ